สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน พบกับมุมมองในภาคบ่าย ประจำวันที่ 23 กันยายน ราคาทองคำสามารถทะลุผ่านบริเวณ 1,330 ไปได้ ราคาทองคำจึงมีแนวโน้มเป็นบวกมากขึ้น เบื้องต้น ราคาทองคำอาจจะมีแรงขายออกมา แต่ถ้าราคาทองคำสามารถยืนเหนือแนวรับบริเวณ 1,330 ได้ตลอดทั้งวัน ราคาทองคำก็อาจจะมีแรงซื้ออีกครั้ง สำหรับคำแนะนำในวันนี้ นักลงทุนอาจเข้าสะสมที่แนวรับบริเวณ 1,330 ถึง 1,321 เพื่อหวังผลระยะสั้น อย่างไรก็ตาม ถ้าราคาทองคำปรับตัวขึ้นและสามารถยืนเหนือแนวต้านบริเวณ 1,343 นักลงทุนอาจปล่อยของเพียงบางส่วน และในค่ำคืนนี้ทางสหรัฐมีประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจ สำหรับกำหนดการนักลงทุนสามารถดูได้จากตารางนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีครับ